คนวนไปเรื่อย แล้วมีคนคนหนึ่งนะคะ เหมือนที่ไอ้ไหมแชร์ลงไปใน ในเพจเรื่องความรู้เกี่ยวกับการทำเพจใน Facebook นะคะ ก็คือคลิปเขาอ่ะมีคนดูวนๆๆๆอยู่นั่นแหละ แต่วันไม่เข้าไปดูคลิปเขา เพราะถ้าเราเข้าไปเราก็จะไปนับให้เขาต่อต่อไปเรื่อยๆทุกคน นิสัยไม่ค่อยดีเนาะ วันก็เลยไม่เข้าไปดูคลิป แต่เท่าที่จับใจความได้ก็คือคลิปมันมีความยาวแค่ห้าวินาที แล้วมันจะเล่นวนไปเรื่อยๆค่ะ แต่เราต้องมีความมั่นใจด้วยว่าคลิปนั้นน่ะดูแล้วมันจะต้องไม่งง วันจะเล่าให้ฟังว่าคลิปอะไรบ้างที่ดูแล้วงง คลิปที่ดูแล้วงงคือคลิปที่เรากิน อ่า ลูกชิ้น สมมุติว่าลูกชิ้นมันมีห้าเม็ดอยู่บนไม้เราแบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลิปห้า คลิปห้าวิก็คือเรากัดลูกชิ้นลูกที่หนึ่ง แล้วคลิปมันก็จะวนแบบเนี้ย แบบเนี้ย กินลูกชิ้นลูกที่หนึ่งแบบเนี้ย วนไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้ว แล้วคนจะงง คนจะงงตรงไหน เอาแล้วไอ้สอง สาม สี่ตรงนี้เมื่อไหร่จะกินน่ะ คลิปมันไม่ได้ยาวไปถึงการกินลูกชิ้นหมดทั้งห้าเม็ด มันจะเห็นแค่เม็ดเดียวทุกคน หรือคลิปที่ตำส้มตำ ตำครก ส้มตำอยู่ในครก เราไปจับแค่ตำส้มตำ แล้วก็โขลกส้มตำอยู่แบบนี้ นะคะ คลิปมันก็จะวนไปแบบนี้ค่ะทุกคน ส้มตำหนึ่งครกไม่รู้จะตำเสร็จเมื่อไหร่ บางคนอยากจะรอดูว่ามันจะตำเสร็จเมื่อไหร่ คุณดูไปเถอะพรุ่งนี้ส้มตำครกนี้ก็ไม่เสร็จ เพราะพอมันจบห้าวิ มันก็หมุนไปเรื่อย แต่ถ้าคลิปเราตักมะนาว เอ่อ บีบมะนาวใส่น้ำ ใส่น้ำตาลใส่ ใส่ปลาร้า มันก็จะกลายเป็น เอาบีบมะนาวอีกแล้ว ใส่น้ำตาลใส่ปลาร้าอีกแล้ว คนจะไม่ดูทุกคน มันจะต้องงงงดูไม่รู้ว่าคลิปมันจบไปตอนไหน มันก็จะเล่นซ้ำแบบนั้น เล่น เล่นซ้ำหนึ่งร้อยครั้ง เขาก็จะได้หนึ่งร้อยวิว กฎข้อนี้นะคะ เช่นเดียวกับการทำ short clip ใน YouTube เหมือนกัน แต่ถ้าเราทำคลิปเกิน เจ็ด วินาที เหมือนที่วันเคยบอกทุกคนนะคะว่าจากสถิติของการทำช่อง YouTube อันนี้สถิติที่หลังบ้าน YouTube เขาสรุปให้เรา คนเราจะมีความสนใจในการดูคลิป ต้นคลิปนะคะ เจ็ด วินาทีเท่านั้น ถ้ามัน ถ้าเขาดูทะลุ เจ็ด วินาที โอกาสที่เขาจะดูคลิปเรายาวเยอะมากทุกคน แต่บางคนน่ะทนไม่ได้ ความอดทนของมนุษย์มีแค่นับ หนึ่งถึงเจ็ด ลองนับดูในใจกันเอาเองค่ะ แล้วถ้าคลิปเรานับ หนึ่งถึงเจ็ด แล้วมันไม่น่าสนใจ คนเขาจะปัดออกไปเลย แล้วการดูคลิปไม่ถึง เจ็ด วินาที YouTube ไม่นับเป็นหนึ่งนะคะ เขาจะดูคือระบบ เจ็ด วินาทีเนี่ยมันจะเล่นอัตโนมัติ ถ้าใครดู YouTube ในมือถือ หรือแม้แต่คนดู Facebook ก็ตาม เวลาดู Reel คลิปหรือดู Story เนี่ย ถ้าดูไม่ถึง เจ็ด วินาที อันนี้วัน วันเล่าเฉยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ เอ ไอ ระบบเดียวกันกับ YouTube ไหม เขาก็จะไม่นับค่ะทุกคน แต่การเล่นวนแบบเนี้ย คือเล่นจบคลิปอะทุกคน ห้า วินาที เล่นจบคลิป จบคลิป จบคลิป มีคนดูเข้าไปแล้ว สี่สิบ ล้านวิวทุกคน เขาได้เงินมา สามหมื่น สี่หมื่น บาท คลิปเดียว short clip คลิปเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นมันสนุกมาก อ๋อ ขออภัยมันใช้คำผิดอีกแล้ว Reel ใน YouTube เราใช้คำว่า short clip ใน อ่า Facebook เราใช้คำว่า Reel นะคะ คลิป Reel นะคะ ถ้าเราออกอ่านเสียงเป็นออกเสียงเป็นภาษาไทย ถ้าออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น Reels อะไรประมาณนั้น คลิป Reel นะคะ ออกออกเสียงเป็นภาษาไทย มันก็จะเป็นแบบนั้นค่ะทุกคน อ่า เป็น short clip สั้นๆ ที่เอามาลงใน Reel มันจะมีบันไดก้าว เหมือนกับว่าคุณต้องผ่านขั้นนี้นะ คุณต้องผ่านขั้นนี้นะ คุณต้องผ่านขั้นนี้นะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราต้องผ่านมันเป็นทีละเกณฑ์ ตอนนี้วันมาอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านเรื่องการตัดต่อหมดทุกอย่างแล้ว เหมือนเราทำตามนะประสุสนุกค่ะทุกคน สนุกมาก ถ้าใครแบบชอบเล่นเกมนะ ทำเพจจะสนุกมาก มันจะมีขั้นบันไดในการผ่านให้เราแต่ละขั้น แล้วมันก็จะมีถ้วยรางวัลให้เราเหมือนกับเราล่าขุมทรัพย์ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ถ้าเราทำผ่านทุกอย่างเลย รายได้ห้าช่องทางมันจะเปิดหมดเลยทุกคน ทุกคนคิดดูนะ ตอนนี้วันเปิดสร้างรายได้แค่ช่องทางเดียว เรียกว่าได้จนตาโตอ่ะ ทุกคนได้จน <gasps> อยากจะทิ้งช่อง YouTube มาทำเพจเลยทีเดียว ได้เยอะมาก ทีนี้วันจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ โห เปิดไม่ได้จริงๆทุกคน มันค้างอยู่นั่นแหละ แล้ววันไอ้เรื่องที่วันจะสอนวันนี้ ไอ้ไม่ได้สอนสิ เรื่องที่วันจะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังวันนี้ มันจำเป็นต้องเปิดหน้านี้ให้ได้ทุกคน ไม่งั้นทุกคนจะไม่เห็นว่าทำยังไง และวันรู้ว่าคนทำเพจหลายๆคนยังไม่รู้ แต่วันขอเล่าให้ทุกคนฟังไปก่อนนะคะ ขอเล่าให้ทุกคนฟังไปก่อนเลยว่ามันทำยังไง